การปรับ keystone แบบ HV แล้วก็เป็นการปรับ keystone แบบ Quick corner เนี่ยคือแบบไหนจะดีกว่ากัน นะฮะคือข้อนี้ผมว่าคือมันดีคนละอย่างHV คือเป็นการปรับคางหมูแบบแนวตั้งแนวนอนนะครับก็คืออาจจะเหมาะกับงานด่วนนะครับแบบที่ไม่มีจอนะครับอย่างสมมติเราฉายเข้าผนังเนี่ยคือเราจะวางเครื่อง projector วางเอียงซ้ายขวาก็คือเราสามารถปรับตัวนี้ได้สะดวกกว่าได้เร็วกว่านะฮะหรือว่าเป็นการปรับแบบเข้าจอแบบไม่ต้องละเอียดเท่าไหร่ครับก็เป็นการปรับ HV ก็ได้นะฮะส่วนการปรับภาพแบบคางหมูแบบ Quick corner นะครับคือเป็นการปรับทีละมุมเนี่ยก็คือจะเหมาะกับงานที่เป็นงาน home theater นะงานความบันเทิงในห้องที่เราจะฉายเข้ากับจอที่เป็นจอแบบ fix frame ประมาณนี้นะก็คือเราต้อง mark ทีละจุดให้มันพอดีกับตัวขนาดจอใช่ไหมครับหรือไม่ก็จะเป็นพวกงานฉายหนังกลางแปลงนะครับงานกลางแจ้งนะครับที่ต้องเคลื่อนย้ายบ่อยๆนะครับก็คือตัวเนี้ยก็คือมันจะปรับได้ละเอียดกว่านะครับแต่ก็อาจจะใช้ฝีมือนิดนึงนะครับคือการปรับช่วงแรกๆก็อาจจะช้าหน่อยนะแต่พอทำความเข้าใจกับระบบเกี่ยวกับการปรับแล้วคือมันจะละเอียดกว่านะฮะแล้วก็บางทีนะถ้าเป็นงานกลางแจ้งเนี่ยก็คือมันสามารถปรับได้8จุดก็คือเราสามารถตรงกลางจอได้ด้วยนะครับหรือไม่ก็เป็นบางรุ่นก็สามารถปรับภาพโค้งได้นะฮะกรณีที่เราฉายภาพโค้งนะครับก็สามารถดึงไอ้ตัวความโค้งของตัวขนาดจอเนี่ยลดลงมาให้มันพอดีกับจอได้นะครับก็ลองปรับดูทั้ง2แบบนะครับก็คือถ้าหน้างานเราเหมาะกับแบบไหนนะฮะหรือบางทีหน้างานอาจจะเหมาะกับ HV นะฮะหรือว่าบางทีอาจจะเหมาะกับการปรับแบบ Quick corner นะครับก็ลองปรับใช้ดูนะครับ